ครับวันนี้ก็ ส่วนราชการของกรมปศุสัตว์ในจังหวัดแพร่เราได้มารวมกัน เพื่อรณรงค์ในการ วันดื่มนมโลกก็คือซึ่งจะถึงในวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ก็ได้มา รวมกันเพื่อที่จะ รณรงค์แล้วก็ชักชวนให้ พี่น้องประชาชนได้ดื่มได้บริโภคนม ซึ่งเป็น อาหารที่สำคัญที่จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโต นะครับในเด็กๆก็จะทำให้สมองเจริญเติบโตนะครับก็ จึงขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนและก็โดยเฉพาะ ลูกๆหลานๆได้บริโภคนมหรือได้ดื่มนม เพื่อที่จะให้ ร่างกายแข็งแรง ในวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นี้ครับ